สวัสดีนะคะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้เรามาทานร้านอิ่มอุ่นนะคะนี่ต้มยำกุ้งน้ำใสนะคะ แล้วก็ กะเพราไก่นะคะ แล้ววันนี้เราก็มีหนุ่มน้อย ที่มาด้วยนะคะเซฮัลโหลเดี๋ยวเร็ว
สวัสดีครับ
อ้าวต้มยำ ไก่เหรอคะ
เอาต้มยำไก่เหรอ
รู้เห็นไก่หรือกุ้ง น่าจะผิด
กุ้ง
เขาน่าจะเขียนอ่านไก่ไม่เป็นไรหรอก ก็ไปถ้วยนึง
กินได้ป่ะพี่
กินแต่น้ำมันเลย
เออไม่เป็นไรหรอก กินแต่น้ำมันพี่
ใจคิดไปถึงไก่แล้วป้า
ฮะ
ใจ
ไม่ใช่พี่ว่าไม่พี่
กินแต่ชีวิตกินแต่ไก่อ่ะ เรียกเข้ามาตอนท้าย